ร้านประจำหมอเหรอ
อืมพวกหมอเขาชอบมากินกันร้านนี้อะ
ทำไมวันนี้มาแปลก
ก็มึงทั้งทำกับข้าวให้กูกิน แถมยังมาช่วยกูอีก ให้กูตอบแทนมึงบ้างนะ หรือมึงจะไม่เอา
เดี๋ยว เอาสิครับ ผมจะกินอย่างดีเลย ก็หมอ เลี้ยงข้าวผมมื้อแรกนี่นา
เออ สั่งเต็มที่เลยนะ เพราะกูก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหม
มีสิครับ แต่หมอต้องเป็นแฟนผมก่อนนะ แล้วผมจะเปย์หมอทุกมื้อเลย
ไอ้เปอร์ กูก็ผู้ชายคนหนึ่งนะเว้ย มึงไม่ต้องดูแลกู หรือทีกูขนาดนี้ก็ได้
นี่หมอ ผมไม่ได้ทีคหมอว่าหมอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรอกนะ ผมชอบหมอ ผมก็เลยอยากดูแลเท่านั้นเอง
เออ นั่นแหละ ถ้ามึงอยากให้เราสองคนรู้จักกันมากกว่านี้ มึงก็ปล่อยให้กูดูแลบ้าง
โอเคครับ ผมรู้อยู่แล้วแหละ ว่าหมอดูแลคนอื่นเก่ง งั้น ฝากหัวใจดวงน้อยดวงนี้ของผมด้วยนะครับ
เออ รู้แล้ว มึงสั่งเถอะ จะกินอะไรก็สั่ง
นี่หมอจะไม่ให้ผมไปส่งจริงเหรอ
เออ กูกลับเองได้ ไปกลับได้แล้ว กลับดีๆ แล้วก็พรุ่งนี้ห้ามเบี้ยวกูนะ5 โมงที่ห้องซ้อม โอเค
ครับ ผมไม่พลาดโอกาสไปเจอหมอแล้วครับ ถึงแล้วบอกผมด้วยนะ
เออ กลับได้แล้ว
ขอก่อนหน่อย
ไม่เอาไอ้เปอร์คนเยอะ ไอ้เปอร์
ไปแล้วครับหมอ
เออ ไปได้แล้ว
ไปแล้วครับหมอ
เออ เออ มึงไปได้แล้ว